คันนี้ก็ถือผมให้เป็น King of Nissan ในวันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นรถเรโทรมันคือ Skyline แต่มันเป็น Skyline ปีลึกนะครับ รุ่นKDR 30นะครับ เป็นรถ ปียุค 80 สไตล์การแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า seibu keisatsu มันเป็นตำรวจทางหลวงครับเป็นนะครับเป็นหนังญี่ปุ่นนะพูดง่ายๆคือเป็นหนังตำรวจอะ คันนี้ก็ถือผมให้เป็น King of Nissan ในวันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นรถเรโทรมันคือ Skyline แต่มันเป็น Skyline ปีลึกนะครับ รุ่นKDR 30นะครับ เป็นรถ ปียุค 80 นะครับ ตั้งแต่ปี 81 ถึงปี 84 นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เอาเครื่อง Twin Cam กลับมาใช้นะครับ เนื่องจาก Twin Cam รุ่นที่หมดไปเนี่ยคือ C110 จะเป็นเครื่อง 6 สูบ Twin Cam และหลังจากนั้นเป็น C210 รุ่นนี้จะไม่มีมอเตอร์สปอร์ตเลย แปลกเหมือนกัน มันเหมือนกับช่วงที่ หลังจากช่วงที่เศรษฐกิจโลกมันมีปัญหา แล้ว 210 ออกมาเป็นรถหรู นะครับ เป็นรถหรูมาก่อน แล้วกลับมา R30 เนี่ยเริ่มกลับมาเป็นมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยมีเครื่อง FJ20 นะครับ ก็คือคันนี้แหละ เครื่องตัวนี้ที่เป็น4สูบฝาแดงๆนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นปู่ของ SR อีกทีหนึ่ง นะครับผมก็เป็นการนำเครื่อง Twin Cam กลับมาใช้นะครับ แล้วเป็นเครื่องเทอร์โบ
ครับ
Twin Cam เทอร์โบรุ่นแรกของ Skyline
อ่า
นะครับ รุ่นเก่า จะ 110 หรือ C10 ก็ตามเนี่ยเป็น NA
ครับ
อันนี้เป็นเทอร์โบ Twin Cam รุ่นแรกของ Skyline ครับ
และส่วนคันนี้ที่จานเห็นมีการ modify อะไรไปบ้างครับทำอะไรไปบ้างที่จานรู้พาเราเดินดูหน่อยแล้วกันฮะ
คันนี้มันเรื่องแปลก อย่างหนึ่งคือคันนี้จริงๆแล้วเป็นรุ่นปีสุดท้าย หรือเขาเรียกรุ่นหน้าเหี่ยว ถ้าภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเทคเมนที่แปลว่าหน้ากากเหล็กนะครับ อันนี้เนี่ยฮัทเนี่ยมาแปลกคือแปลงจากรุ่นใหม่เป็นรุ่นเก่า
ครับ
กลับมาเป็นรุ่นปีแรกๆ ประมาณปี 82 นะครับ ก็จะเป็นโฉมเนี่ยฮะจะเป็น กระจัง จะเป็น RS รุ่นเก่ารุ่นแรกนะครับ ก็เป็นกันชนเล็กเป็นกระจัง 3 ชั้น กันชนเล็กดูที่ไหนดูที่นี่ครับ กันชนจะ เล็กๆ แล้วมันสุดแค่นี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นที่ของผมที่เป็นกันชนใหญ่เนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบน ซึ่งฮัทก็แปลกคือ ถอยกลับหมดเลย เพราะว่าเขาอยากได้รถปีลึกรุ่นแรก แล้วก็ สไตล์การแต่งของเขาเนี่ยจะเป็น ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า seibu keisatsu นะครับ
คืออะไรจาน
มันเป็นตำรวจทางหลวงครับเป็น อะไร cop อะไร machine สักอย่างนึงผมจำชื่อเขาไม่ได้ครับ โทษทีนะ ก็ เป็นอะไรไหมเป็นมันมีรหัสคือ RS2 RS3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหนังญี่ปุ่นนะพูดง่ายๆคือเป็นหนังตำรวจอะพูดง่ายนะครับ เป็นตำรวจไฮเวย์เขาจะใช้ตั้งแต่รุ่น 210 มาแล้วก็มาถึงรุ่นนี้ ก็จะออกหุ่นยนต์อย่างเงี้ย จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี part เป็นลักษณะเป็นครีบแบบเนี้ย
อันนี้คือคีบอะไรครับจาน
แล้ว อันนี้ผมว่าผมก็ตอบยากนะ มันเหมือนกับว่าดักลมให้ขึ้นข้างบนหมดเลยอะไรเงี้ยก็เป็นชุด aerodynamic ตามความเชื่อของคนสมัยนั้น นะครับผมก็คือเหมือนกับแบบ วิ่งบางทีผมลองถามผู้เชี่ยวชาญดูเนี่ยผมก็สงสัยว่า มันเอาไว้ทำไมคือเหมือนกับแบบดักลมแล้วให้เป่าเวลาวิ่งผ่านหิมะหรืออะไรเงี้ยครับความเร็วสูงๆเงี้ย ให้มันเป่าหิมะขึ้นไปเลยซึ่งบางทีปัดน้ำฝนไม่ทัน
ท้ายนี่ก็มีด้วยนะ
อันนี้ผมว่ามันเป็น aero kit ของเขาเป็นดีไซน์ของเขามากกว่า
ครับอาจารย์พอรู้ไหมนี่คือชุดแต่งอะไรยังไง
ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดแต่งที่อย่างที่บอกเป็นสไตล์ของไฮเวย์นะครับซึ่งมันก็มีทำหลายเจ้านะครับ อันนี้บอกตรงว่ายี่ห้อเดี๋ยวขอติดยี่ห้อไว้ก่อนจำไม่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วชุดตำรวจไฮเวย์นั้นมันอลังการกว่านี้เยอะแต่ว่าพอมันใส่แล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะเยอะไปหน่อยฮาร์ดก็เลยเอาแค่นี้เอาแค่ look มันพอ สมัยนั้นชุดแต่งพวกนี้ก็จะมีนิยมก็มีแอททรี นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแอททรีแต่ว่าอันนี้เนี่ยฮาร์ดก็อาจจะไปสั่ง เจ้าบางเจ้าที่เขามีขายอะไรเงี้ยก็ซึ่งญี่ปุ่นจริงๆก็ทำตอนนี้ก็ทำหลายเจ้าแล้วนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นโคมเรียบถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะรุ่น Minor Change ก็จะเป็นครอบออกมา
อันนี้ก็เป็นต้นฉบับไฟกลมในตำนานเลยป่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์บอกหน่อยอ่ะ
ก็ไฟกลมจริงๆแล้วมันใช้ตั้งแต่ C110 เลยนะแล้วก็210แล้วก็30แต่30เนี่ยมันเป็นรถปี8กว่าเนี่ยเอกลักษณ์ของมันคือความเหลี่ยม รถมันจะเหลี่ยม นะครับอะไรก็เหลี่ยมไปหมดเลย มันยังดูเชยกว่ารุ่นเก่าอีกนะเอาจริงๆนะส่วนตัวที่ผมรู้สึกนะ
ครับ
ครับแล้วก็ท่อเสียเป็นกากิโมโตะตรงรุ่นจะเป็นแบบ คันนี้ก็จะมี silencer นะมันเงียบหน่อยนะครับโอเคครับแล้วก็จะมีโลโก้อันนี้
อะไรอ่ะ
เป็นลายเซ็นของ Paul Newman ครับเป็น Paul Newman เวอร์ชัน
ครับ
อันนี้จะเป็น Paul Newman เนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์ของรถรุ่นนี้
ครับ
แล้วก็จะมี Skyline รุ่นพิเศษคือรุ่น Paul Newman จะมีลายเซ็นอันนี้จากโรงงานโลโก้อันนี้ไม่ถูกนะครับ emblem นี้ไม่ถูกนะแพงครับ น่าจะมีหลักหมื่นนะแค่นี้ ก็
แค่โลโก้เนี่ยนะหลักหมื่น
ใช่ เขาถือว่าเป็นเวอร์ชันพิเศษแล้วก็ของ Paul Newman ข้างในเนี่ยเบาะก็จะเป็น เบาะปัก Paul Newman สีก็จะไม่เหมือนนะครับพวงมาลัยก็จะมีลายเซ็นอะไรเงี้ยซึ่งมันพิเศษจริงๆ
ข้างในนี่เหมือนเดิมๆเลยนะอาจารย์ดูดิเฉยๆแบบ
นะครับ ผมว่ามันเอาผมพูดตรงเลยแม่งเชย
ไม้260จาน
ก็ภายในคันนี้ก็จะแต่งเป็น Genesis นะครับ Genesis คือสำนักแต่ง R30 ในญี่ปุ่น
เขาหมายถึง part ไม่ใช่เหรอ Genesis
ด้วยเลื่อนมา
อ๋อไมค์ก็เป็น Genesis ด้วยว่ะอาจารย์
ใช่ไม่260
หน้าตาเชยมากเลยนะ
ก็อย่างที่บอกไงมันแบบ หน้าตามันโคตรเหลี่ยมอ่ะผมว่ารุ่นเก่าๆ <laughs> แม่งยังทันสมัยกว่านี้ นะครับ
ทำไมต้องมีวอลวะอาจารย์ทำไมรถสมัยก่อน
อันนี้ไม่ใช่วอลนะดูดีๆดูดีๆ
อะไรอ่ะ
ไอ้ที่นี่คือที่จุดบุหรี่นะ
รอ
ของแต่งสมัยก่อนเลยตอนผมเด็กๆมันมีขายตามเซ็นทรัลนะครับ
ครับ
เซ็นทรัลเทรดดิ้งอ่ะที่มันขายพวกของแต่งรถสมัยก่อนเฮ้ยเขาอลังการนะ วิทยุเนี่ยแบบดูสิ เนี่ย ดูวิทยุดิเป็นสองหน้าด้วย ไออันนี้รถผมมีแต่ว่าผมจะเป็นรุ่นรองกว่านี้จะเป็นปุ่มสีดำจะปรับไม่ได้เท่านี้ นะฮะแล้วเบาะอันนี้จะเป็นแดงดำ เบาะเขาดีนะ
ดูลำโพงยังเป็นตู้ๆอยู่เลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ลำโพงตรงยุค
ตลบเปล่าเลยอ่ะ
อย่างเกวัตบูมันก็เป็นโตเม่อะไรเงี้ยเขาก็ฮัทก็พยายามจะใส่ของตรงยุค
ครับ
นะครับผม เมื่อกี้ติดไว้นิดนึง part ชุด part ข้างนอกเป็น Genesis ทั้งหมดนะครับเป็นสำนัก Genesis ก็ เป็นสำนักที่ปัจจุบันนี้ก็ยังทำ R30 อยู่ก็ยังมีของขายนะ
ครับ
ก็ลองเข้าไปในดูในเว็บเขาดูนะครับ
ทำไมอาจารย์ถึงชอบคันนี้อ่ะบอกหน่อยทำไมถึงเลือกคันนี้อ่ะบอกข้างหน้ารถแล้วกัน
คือผมมองว่าอย่างฮัทเนี่ยเขาแต่งแล้วเขามีเอกลักษณ์นะครับก็คือจะ
ครับ
เหมือนกับเขาจะไม่เหมือนใครอ่ะนะครับอย่างชุด part ข้างหน้าเนี่ยสปอตไลท์ Nismo ก็ตรงรุ่น
อ่าฮะ
แล้วก็ทำทุกอย่างเนี่ยคือฮัทก็จะหาของพวกของ rare
อ่า
แล้วก็ทำออกมา
ไม่แล้วเราอวยนิสสันอยู่แล้วด้วยเราชอบอยู่แล้วด้วยป่ะ
ส่วนหนึ่ง
เราชอบเรโทรอยู่แล้วด้วยป่ะ
ใช่แล้วก็แต่อย่างหนึ่งเนี่ยคือของเรโทรมันหายากไง
ครับ
ของพวกนี้เนี่ยก็คือบางทีมันต้องเฝ้า
ครับ
ใช่ไหมคนต้องเฝ้าต้องรอประมูลบางทีมีเงินไม่ได้ต้องมีพวก
ครับ
นี่คือเสน่ห์ของเรโทรนะครับ แล้วก็คันนี้ทำออกมาแล้วดูมันมีเอกลักษณ์แล้วมันลงตัวขับขี่ใช้งานได้จริง
ครับ
ล้อไม่ล้น นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันดูทรงรถ fitment มันสวย มันก็เป็นดีไซน์แต่งแบบยุคนั้นจริงๆนะครับก็จะแต่งประมาณนี้
อาจารย์พูดเลย
เดี๋ยวแป๊บค้ำก่อน ฝาโปรแม่งโคตรหนักไอ้รุ่นเนี้ย
จริงเหรอ
ลองยกดูดิ
มันเหล็กไงหนักอยู่แล้วเหล็กหนักอยู่แล้ว
โอ้โหเยี่ยหนักกว่าสามประตูอีก
โคตรเหล็กอะ
อาจารย์พูดหน่อยเครื่องเป็นอะไร
ต้องไปเลาะไอ้พวกนี้ออกไว้ถึงจะเบา
ก็เครื่องยนต์อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นFJ20
ครับ
เป็นเครื่องเทอร์โบ twin cam รุ่นแรกของนิสสัน
ครับ
สกายไลน์นะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ยก็ GTR เนี่ยจะเป็น พวกฮักโกะก็ดีหรือจะเป็นแคนแมรี่ก็ดีจะเป็นเครื่อง 2,000 NA 6 สูบ twin cam
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าพอมาเป็นรุ่น 210 เนี่ยก็หายไปนะครับก็คือจะเป็นเครื่อง cam เดี่ยวเทอร์โบรุ่นแรกเนี่ยคือ 210 ก่อนหน้านี้แต่ twin cam เทอร์โบรุ่นแรกคือไอ้ตัวนี้ นะครับก็คันนี้ก็จริงๆแล้วเป็นเครื่อง เดิมๆนะฮะแล้วก็แต่งให้มันเป็น ของตรงยุค ของเขา นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของ Genesis ทั้งหลายนะครับเพราะว่าอย่างฮัทเขาจะชอบสำนักนี้เป็นพิเศษนะครับรู้ใจเพื่อนรู้ใจเพื่อนดิวกองอากาศแบบปิ่นโตเคยเห็นไหม
ไม่เคย
เนี่ย
อันนี้กออากาศผมนึกว่าที่ใส่แบต
เฮ้ยกองอากาศเด้
แล้วแบตอยู่ทางนู้น
แบบอยู่นี่
เออ
กองอากาศ
อ่า
นะครับ สิ่งของหายากเนี่ยก็จะเป็นพวกท่อยางพวกเนี้ย
ครับ
ก็ไปเบิกเดิมๆมาทั้งหมดนะครับ สายหัวเทียนอัลต้าตรงรุ่นอันนี้ต้องเป็นของตรงรุ่นนะครับเนี่ยมันจะครอบสนิทพอดี
อ่าฮะ
นะครับ ก็สมัยก่อนก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ดันเป็นสกายไลน์รุ่นเดียวที่ใช้พัดลมไฟฟ้าด้วยนะแปลกมากเนี่ย
อ๋อ
จึงไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย
ครับ
นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องชนกล้องดีกว่าเราอ่ะ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ King of JDM Nissan สำหรับสกายไลน์คันนี้ครับ